อืม สดครับ อืม อืม อืมเผ็ด อืม โคชนายสวัสดีครับมาพี่น้องมื้อนี้ได้เนี่ย <laughs> รวมมิตร นี่ตับงัวหน่อย อ่าไข่หลัง อันนึงขั้นเทน่าสามสิบกีบพี่น้อง เออสามสิบกีบขั้นเทน่านะครับนะมาได้ครับได้ทั้งไกลทั้งไกลทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูเชีย เกาหลีญี่ปุ่นเอเชียยุโรปอเมริกามากินน้ำกันพี่น้องจินเจ้าอันนี้เวียดนามเด่นอันถัดบ่อสงฟางานบ่อสงฟาจะใส่บ่อลวก ฝ่านึกช้ำงอนเวยเงามาพี่น้องมาบ่อะไรหักนะครับเนาะ อันขั้นแท่หน้ากับสามสิบกีบเป็นลวกแล้วครับและผ่านน้ำร้อนอันนี้ก็ล้างเกลือมาเรียบร้อยละอ่ะ เดี๋ยวเซียวเยอรมกับโซ่พี่น้อง นี่ อันนี้ลวกละ อืม จับมือเกา อืม พริกสดเลยครับที่ถ่ายรูปลงมานี่แหละครับ อืม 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 อืมเผ็ด อืม ใช้ได้ ตอนแรกคิดว่าเผ็ด ล้างให้ดีมันจะขาวสะอาดเลยครับพี่น้อง เนี่ย คั้นเกลือครับ ล้างสี่ห้าน้ำ อืม งอนหลำครับมา ต้องมีที่ ที่เก่า นี่ กับตับนี่แหละตับหัวหน่อยแหละพี่น้อง อืม สดครับ อืม นี่พวกกันล่างเกลือครับ แล้วก็พาน้ำห่อนน้อยหนึ่ง อืม อืม สุดยอด แซ่บ อืม อืมน้ำจิ้มเผ็ดครับ เพียแท้ปะเนี่ย อืม So. Oh, I love it. Cow stomach, I put in the hot water. Cow kidney also. This one I, I clean with the salt. น้ำเกลือครับก่อนกิน ครับ สะอาดมาก อืม ครับ สังเกตยังไงตับสด เวลากินมันจะเด้งครับพี่น้อง อืม กรุบกรุบ อืม จบหลาย กินพอกับเป็นพ่อกระใสนะครับสี่หาแก้วถือว่าบ่เมาอันเป็ก อืม หูที่มากินพริกน้ำจิ้มเผ็ดสุดยอดและขวดครับเนี่ย อืม พริกขั่วเอง ฮะ ลำ จุงกะ เดียเชียด อืม อืม ไข่ลังก็กินง่ายพี่น้อง อืม จับหลาย อืม อืม กรุบกรอบแซ่บหลาย อันนี้ก็ล้างนะครับดึงดึงพวกหนังพวกนั้นออก ล้างให้ล้างจนสะอาดเลยครับ อืม อืมครับ แซ่บหลาย อืม ของแซ่บอยู่น้ำพุมักอีกแล้วพี่น้อง เนาะ ขออภัยสำหรับคนไม่กินเนื้อนะครับ อืม อืม แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อพี่น้อง อืม กลัวไม่ไม่มีเสียง หูเผ็ด สังเกตปากแดงนะครับ So spicy this sauce อืม อืมตับสดเลย มา สุดท้ายท้ายสุด เต็มจอก หูแซ่บ เอา อืม อืม โอ้ย very good งอนล้ำ กุ้งกะดิโออิชิ เสร็จฟันก่อน อือหือ สุดยอดพี่น้องอีหลีแซ่บอีหลีครับสำหรับคนมักนะครับนะคนบ่มักก็ขออภัยหลายๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจเฟซบุ๊กกับ YouTube นั่นไม่ได้ครับพี่น้องนะอ่ะมื้อนี้ผมว่าสนี่มื้อหน้าผมหามื้อนี้เด็ดมื้อแซ่บเมนูประจำช่องครับมากินที่เมืองใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเช้าเช้าวิดีเซนบ๊ายบายคำเอิญเหี่ยวๆ love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย Terima kasih banyak love you บ๊ายบาย.